ภูมิ
ฮะ
เก็บผม
เก็บผมเหรอ bye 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 ตกหงายท้อง แม่ประคุณทูลหัวอ้ายหายใจไม่ออก ว้าย อ้ายแม่ไง อ้าย หายใจไม่ออก แกล้งแม่เหรอ
ภู
ฮะ
ภู เจ็บ
ใครดื้อ ใครดื้อยกมือขึ้น
ที่จำนม
ฮะ เออเออ ว้า ปิ๊กปิ๊กเหรอไม่ ดื้อจริงๆเลย วุ่นวายว่ะ เด็กวุ่นวายว่ะนะนะนะเดี๋ยวล้มนะเดี๋ยวล้มนะ อันนั้นนั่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 นอันนั้นอันนี้นี่นี่
แหนม
นี่
น้ำ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหรักไหมรักไหม รักไหมจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยรักไหม รักรัก รักยังไงรักยังไงโอ้จุ๊บน้องรอ
น้อง
อืมจุ๊บน้องรอ โอ้โอ้โหขาชี้ ดู โอ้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  โอ้ตกเตียงนะลูกตกเตียง